สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งครับกับกระป๋อมทีวีนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็มี ไอเทมสุดพิเศษนะครับนั่นก็คือ มาม่าเกาหลีนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาลองกินกันนะฮะแล้วก็จะรู้ว่าได้รู้ว่ามันเผ็ดแค่ไหนเห็นว่าใน YouTube ก็ทำ challenge กินกันแบบว่า เผ็ดกันชิบหายวายวอดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเผ็ดจริงเปล่าเดี๋ยวขอเวลาไปต้มน้ำแป๊บหนึ่งกินแบบแห้งนะอย่ากินแบบน้ำมันกินมันปกติมันกินแบบน้ำหรือแบบแห้งนะถ้าเราจะกินแบบแห้งก็ตามตามที่ทุกคนเขากินกันนะไอซองนะครับมันก็จะมี ก็เหมือน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วไปก็ นี่นะ ไอตัวเผ็ดน่าจะอยู่ที่ซองนี้ซองแดงเนี่ย เออ นั่นแหละแล้วเราก็รอแค่ให้ เส้นมันอืดก่อนเส้นเออรอให้เส้นมันอืดก่อนจริงๆเราหาซื้อแบบกระป๋องกระป๋องก็ได้หรือแบบซองก็ได้เอาเอาไงก็ได้ให้มันกินได้แล้วกัน กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปไม่ใช่นะ ก็ไปหาซื้อกันได้ครับฟู้ดแลนด์ฟู้ดแลนด์น่าจะมีนะฟู้ดแลนด์ท็อป ท็อปก็มีท็อปต้องสาขาใหญ่ๆหน่อย มันจะมีนะไม่ใช่ว่าทุกช็อปมีนะพอเส้นอืดอยู่ หูย แค่เห็นซอสก็สยองแล้วอ่ะ โอ้ กลิ่นตีขึ้นจมูก น่าจะใส่เพิ่มอีกสักสองซองนะทำเป็นพูดไปไม่ใส่หรอก เอาละ เป็นไงเป็นกันวะ เอานะ โอ้ แค่ดมคันหัวเลยอะ เคยเป็นไหมคนที่ไม่ค่อยกินเผ็ดอะเวลาดมอะไรเผ็ดๆแล้วมันจะแบบ คันหัวเลยอะ โอ้โห เอานะ มา สาม สอง กล้องมันโฟกัสไหมเนี่ยโอเคสาม สองหนึ่ง โอ้ย อ่า โอ้ โอ้เผ็ดโว้ย โอ้ย ซอสมันหนืดคออ่ะโอ้โห แต่อร่อยนะ แต่เป็นคนที่ไม่กินเผ็ดไงเวลากินแม่งรู้สึกโคตรทรมานอ่ะ แต่ต้องกินต่อห้ามกินน้ำ challenge อย่ากินน้ำต้องกินให้หมด มาแล้วมาแล้ว เริ่มมาแล้วเว้ยมาต่อ ต้องกินห้ามหยุดอ่ะมันอร่อยอ่ะ ถ้าหยุดแล้วมันจะเริ่มเผ็ดเผ็ดคอ ใครที่กินแล้วไม่รู้สึกเผ็ดอ่ะมึงเพิ่มไปเลยสองซอง แต่กูเผ็ด เย้แค่ โอ้ เผ็ดโว้ย อ่า โอ้ ผมไม่อยากเลยอ่ะ แทบพ่นไฟอ่ะ แป๊บนึงขอพักก่อน เหี้ยเผ็ดชิบหาย มันไม่ได้เผ็ดแบบตรงนี้นะมันในคออ่ะ เอฟเฟกต์มันประมาณเหมือนแบบ เป๊ปซี่คาคออ่ะเคยเป็นป่ะประมาณนั้นเลยอ่ะ ใกล้หมดแล้วอีกนิดเดียว ไป โอ้ย โอ้เผ็ด น้ำหูน้ำตาไหลเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้ปากแดง มันเป็นเทพิทักษ์เลยอะ ใกล้หมดแล้ว เผ็ดชิบหาย กูเข้าใจแล้ว เข้าใจอารมณ์แล้ว เป็นคนดูนี่แบบรู้สึกแบบเออเผ็ดจริงเหรอวะ มึงลอง โอ้ หมด ต้องบอกเลยว่า โคตรเผ็ด ไม่ไหวอ่ะ ดูดิ ปาก เหมือนคนทาลิปสติกอ่ะ เผ็ดจริง ไปหาลองกินกัน จริงๆ เผ็ดชิบหาย ใครที่เป็นคนกินเผ็ดนะ ท้าเลย สองซอง เอาเป็นว่าผมพอแค่นี้ เดี๋ยวต้องไปกินของหวานต่อ ไม่ไหวเผ็ดชิบหาย แต่ก่อนไปมันเป็น challenge ใช่ไหม ผมขอท้าต่อ ท้าต่อไปคนที่ผมรู้จักแล้วกัน ผมขอท้าน้องคิมแบบ The Kimism นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ผมขอท้าพี่ atompakon นะครับ แล้วก็อีกคนนึงก็ <sighs> พี่จอร์จจากรับทราบโปรดักชั่น ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าพี่ดูคลิปผมนะครับ ผมก็ท้าไปต่อพี่นะครับ ผมผมรู้ว่าพี่น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเผ็ด อ๋อ น้ำมูกเริ่มไหล สำหรับวันนี้ไปก่อน ไว้เจอกันครั้งหน้า สำหรับวันนี้ ปิดสันติ ปุ๊บ สดชื่น อ่า